วันนี้เรามาแจกบัตร Roblox นะครับ ชื่อเกมว่าโดดชื่อตามตัวละคร ใครแพ้ออกคนสุดท้ายเอาไปเลย1ใบ ใครยังไม่กดติดตามนะครับ เราจะคัดออกกดติดตามยัง เน่แย่สุดอ่ะท่าน้ำนนท์เริ่มกันไป
บัตเตอร์ครับ ช้า
เสื้อเหลืองไปเลยออกเลย
บอสซัม บาเบิล บัตเตอร์ครับ บอสซัม
ปังบับเบิ้ลบี
บัตเตอร์ครับ
ออปติมัส
บับเบิล บัตเตอร์ บับเบิล บับเบิลบัตเตอร์ครับ
บอสซัม ข้างหลังพูดออก
บัตเตอร์ครับ บับเบิล บัตเตอร์
บาเบิล
สี่คนสุดท้ายสติดีๆ อย่าหลุด
บับเบิล
สองคนออกเลย
บัตเตอร์ครับ บอสซัม บัตเตอร์ครับ
ปัง อยู่โรงเรียนอะไรครับ
อนุบาลนนท์ครับ
ดีใจไหมครับที่เป็นผู้เหลือรอดสุดท้ายครับ
ดีใจครับ
โอเคครับรับไปเลยครับ
ขอบคุณครับ กดติดตามพี่โบด้วยครับ จะ1 ล้าน sub แล้วครับ